งอยามจะรักกายเปรียบเหมือนต้นไม้ ไอ้ก็ไอ้ตะกี้ พี่พี่นิดว่าก็อย่างนี้พี่อ้อย ขอบคุณครับที่ได้มอบรางวัลให้หนึ่งพันนะครับเอ่อตอนนี้พี่อ้อยใช่ไหมครับที่มอบนี้ พี่อ้อยทำเป็นตัวอย่างแล้วคนอื่นๆเลยเป็นตัวอย่างนะครับนะ ได้แล้วกูเบียร์ได้มัน งอยามจะรักกายเราเปรียบเหมือนต้นไม้อยู่ริมควัน มีแต่นับวันเร่งจะพังหรือลมดิน หน่วยหน้าชีวิตพอต้องสิ้นสังขาร ตัวของพ่อเริ่มจะเรตัวแม่เริ่มแก่ชรา ถ้ามากินซึ่งชีวา บิดาห่วงในพระธิดาวีนาลูกรัก โอ้เธอยังไม่ได้มีคู่ครองหนุ่ยหน้ามาครองวัง แล้วนี้พ่อก็ยังกังวล นานานา เธอยังไม่ได้มีคู่ครองมาครองวังพอยังกังวล เราอยากจะงาคนที่มีธรรม แม่มันนาเข้ามานำกรุงศรี พอตั้งใจได้ตั้งปัญหาขึ้นในพระบุรีใครปัญญาดีตอบได้ แล้วร้องอกร้องหาธุระช่วยยันรักที่ ใครมีปัญญาดีตอบปริศนา จะได้วิวาห์กับนายใหญ่ เออนี่ลูก วีนา ลูกวีนากราบถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ขอให้เสด็จพ่อเสด็จแม่มีพระชนมายุยั่งยืนนานเป็นที่รักเป็นร่มโพร่มไทรของลูกวีนาเป็นนานๆนะเพคะ อายุมั่นขวัญยืนลูกนะวีนาพ่อได้ปลื้มใจเลย อายุมั่นขวัญยืนลูกนะวีนา แม่เลยดีใจดีใจเป็นที่สุดลูก เธอดูสิลูกนะ แม่ปลื้มใจมาก ที่มีพระธิดาที่แสนจะ พระสิริโฉมงดงาม ขอบพระทัยเพคะเสด็จแม่ แม่พูดเรื่องจริงนะลูกนะ แต่ดูผู้หญิงที่นี่สิลูก ดูพี่น้องประชาชนสาวๆที่บ้านหินด่านตรงนี้สิ ก็มีความสวยมีสิริโฉมงดงามสวยกันทุกคนเลย นี่นี่นี่ดูที่ยืนข้างโรงหนังก็สวยใครคะ อ๋อเจ้งว่าลูกเจ้าเจ้โอยครับ สวยจริงๆนะพี่ปูนะกลับด้วยจริง เดี๋ยวนี้ใจดีเพื่อจะหนีเงินตัวเดียวนะจะจะก้อยอย่างเลยนายนั่งนะได้กินจะโก ไปนั่งกินข้าวแล้วยากแปลบแปลบแปลบจะไม่ดูได้ อะไรปูนจากก้อยไปยังกับปลาต้องโก องนิ่งกินเลยทำไรเจ้ากันเจ้าว่าอะไรนายพูน พูดแต่เรื่องกินก็เข้าเรื่องเข้าราวก่อน พ่อนี่คิดมากลูกนะตอนนี้พ่อก็แก่ชราแล้วแม่เธอก็แก่ชราแล้ว ไม่นะเพคะเสด็จพ่อเสด็จพ่อยังดูหนุ่มแน่นอยู่เลย ยังดูรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา เอาเอาเงินมายี่สิบที่เอาให้ลูกค่ายอ จะบ้าเพคะทูลกระหม่อม น่ารักจริงๆนี่ลูกพ่อเพคะเสด็จพ่ออยู่กับลูกนานๆนะเอออยู่กับเธอนานๆลูก แต่วันนี้ลูกนะพ่อมีเรื่องที่จะมาบอกเธอมันเป็นประเพณีลูก เป็นประเพณีของพระมหานครอุจเจนีว่าถ้าหากมีพระธิดา และเป็นพระธิดาเพียงพระองค์เดียวพ่อก็กลุ้มในใจมากว่าไม่รู้จะทำยังไง จะหาคนที่มา ครองราชสมบัติหาคนที่มาเป็นพระสวามีของเธอมันมันเครียดกับลูกคนเป็นพ่อจริงอันนี้กับพระโอ้องค์ราชาเออเกียรติจริงโดยกล่าวโดยกระหม่อมโกเดชะกราบจะไหว้บังคมองค์ราชา โกจนพระแม่เจ้าวิมลทิพย์พระเจ้าค่ะเออโชคดีนายพูนโชคดีพูนนะทำไมนายพูนบอกว่าจริงอะไรคนที่เป็นห่วงเนี่ยจริงพระเจ้าค่ะที่บ้านเจ้ากระหม่อมมีจีนอยู่คนหนึ่งพระเจ้าค่ะทำไมอ่ะแกมีลูกสาวคนเดียวถึงแกเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ โอ้มีลูกสาวคนเดียวแล้วเป็นห่วง พระเจ้าค่ะใกล้ๆกับองค์พระธิดาวีนานี่นะ องค์ราชาก็มีพระธิดาเพียงพระองค์เดียว อ่าจึงคนที่กลางบ้านเจ้ากระหม่อมแกเป็นแจ็คเป็นแจ็คมาจากเมืองจีนแกมีลูกเจ้าคนเดียวจึงแกก็ไม่รู้อีตำรู้แกก็ต้องตายวันตายพรุ่ง ห้าผัวไอ้ลูกเจ้าก็ไม่รู้ยากหรือตึงแกไปตึงแกว่าแกกลัวลูกแกเจ็บพระเจ้าค่ะทุกเรื่องแกประกบประหมลูกอย่างดีโอ้คนจีนคนจีนนั่นเลยพระเจ้าค่ะแล้วแกทำยังไง แกก็เจ้าเจ้าเลยว่าคนใจตึงวันนั้นแกเดินอยู่กลางเดินในบาวันเหี่ยว พอเหี่ยวตึงตึงก็จีนี่ยุงกบพระเจ้าค่ะยุงกัดพระเจ้าค่ะ พอยุงกบก็โตเล็ก แกก็ ได้ยินในบาวันแรงทันทีพอยุงกบพูดว่ายังไงเหยียดแม่มยุงนี้ก็แหละกูจำเราแต่โอ้ง โอ้หมายถึงแบบนั้นพระเจ้ากาจึงเกวากันว่าจำเรายุ่งได้เกว่าไม่เต้าเต่าไหนเลยอ่ะ ก็จับไอ้แตงกับลูกเจ้า พอแตงกับลูกเจ้าแกก็ยังเป็นห่วงพระเจ้ากาคนจีนโอ้ยังเป็นห่วงอยู่อีกพระเจ้ากา แล้วแกทำยังไงแกบอกลูกเจ้าแกว่าอ่ารู้นะถ้าว่าพอข้าวงอดคืนนี้แต่ว่ามึงมีพังอะไรมึงบอกเทียนนะมึงท่องเที่ยงรองมานะมึงเหยียกเทียเทียนะแกว่ามีพังอาเหยียกเทียโอ้มาถึงคืนเข้าแต่งงานเสร็จแล้วพระเจ้ากา ถ้า ถ้าว่ามึงมึงมึงเจ็บมึงมีปัญหามึงบอกมึงมึงบอกคำว่าเตียลูกหน้าแต่ว่าถ้าว่ามึงมีความทุกข์ให้มึงร้องเพลง โอ้หมายถึงว่าคนจีนผู้นั้นบอกลูกสาวว่าถ้าเจ็บทุกข์ทรมานในคืนเข้าหอก็ให้เรียกว่าเตียพระเจ้าขาถ้าเจ็บให้เรียกเตียแล้วถ้ามีความสุขให้ร้องเพลงพระเจ้าขา โอ้เออแกก็มีความคิดดีด้วยความเป็นห่วงลูกพระเจ้าขา ผลปรากฏว่าลูกแกก้าวอ้อพระเจ้าขาพอก้าวอ้อเสร็จแกก็ยื่นกว้างจับกว้างหน้าประตูลูกแกแกด้วยความเป็นรักประกบประหมประลูกเจ้าคนเดียว แกก็ยื่นกว้างหน้าประตูถึงลูกกำแรก็เตี้ย พอลูกเรียกเตี้ยพระเจ้าขาจึงพอลูกเรียกเตี้ยแกก็ทำใจเปิดตู้ จึงพอจักเดียวก็เตี้ย แกก็ตัดสินใจเลยว่าลูกเจ้าต้องเจ็บตุกต้นทรมานแกจะอีพังประตูก็ไปหยิกลูกเขย เอาแล้วได้เข้าไปไล่ลูกเขยไหมพ่อแกทำใจประตูเสียงดังเตีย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 ทำไมอ่ะอ๋อจะมีความทุกข์ให้ร้องเพลงอย่าได้เจ็บไปเหยียบเตียพระเจ้าค่ะ โอ้หมายถึงมาผสมกันเลยพระเจ้าค่ะเตียเตียตั้งเจ็บตั้งทุกข์กัน ไม่รู้เรื่องอะไรที่นำมาเล่าบ้าที่นายพูดนำมาเล่าที่หน้าราชบัลลังก์โอ้ไม่รู้ เห็นองค์ราชาก็จอบกว้าง จุ่มกระหม่อมนี่กระบาเลยแล้วกว้างไอ้ผู้หนุนไม่แก่ไอ้บ้านี่ หน้ากว้างเรื่องมัน เอาละนะลูกนะวีนาเพคะเสด็จพ่อ คราวนี้พ่อตัดสินใจแล้ว เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็ได้เรียกราชบัณฑิตในพระมหาราชวัง มาตั้งปัญหาขึ้นมาเป็นปัญหาที่เป็นปริศนาธรรม เป็นปริศนาธรรมเพื่อพระเจ้าค่ะนายภูลฟังไว้ให้ดีจะต้องไปเป่าประกาศ ปัญหาที่พ่อตั้งเอาไว้พ่ออยากจะได้คนดีที่มีธรรมะมาเป็นผู้นำ มาเป็นคู่ครองของเธอ ขอบพระทัยเสด็จพ่อมากเพคะ พ่อก็เลยตั้งปริศนาธรรมกันว่าการมัดตราสัง ชีวิตมนุษย์เราเมื่อสิ้นชีวิตแล้วจะมีการมัดตราสังก็มัดเพื่ออะไร และใช้อะไรมัด เนี่ยปริศนาธรรมนายพูนฟังดีๆ ใครก็ได้ที่อายุยี่สิบถึงสามสิบห้าปี ที่สามารถตอบปริศนาธรรมนี้ได้ว่าการมัดตราสังก็มัดด้วยอะไรและมัดเพื่ออะไรใครตอบได้จะได้พิเศษสมรสกับพระธิดาวินาลูกของเราโอ้สุดยอด การมัดตราสัง การมัดตราสังก็คือการเอาไปเอาเชือกไปผูกไว้พระเจ้ากา ผูกโยงไปที่ในครัวถึงในครัวโพกก้าหมูไว้คนละเรื่องโอ้โหนู่เชือกโยงก้าหมูกัน ใครตอบปริศนาธรรมนี้ได้ ในแต่งงานนะพิเศษสมรสกับพระธิดาวีนาใช่ ขึ้นครองวังอุเจนี โอ้โชคดีนักเงว่าตกลอตเตอรี่ร้อยล้าน แต่ถ้าใครตอบไม่ได้ ตอบผิดต้องเสียเงินห้าร้อยล้านบาทเพื่อจะเป็นการทดแทนโอ้ ห้าร้อยล้านกว่าป้า ห้าร้อยล้านของมาเจ็ดไหมกูก็เพิ่งได้พันหนึ่งเจ้าไว้เดียว อย่าไปตอบนะ แต่เมื่อเน่ถ้าปีวีเปียสักพันกูมีกำลังใจอาจจะไปตอบได้ ไม่รู้ปีวีเปียไหม แต่เมื่อนี้ก็ตันปลัดก็ได้เนี่ย ตันปลัดก็น่าจะอยู่ปลัดอำเภอเมื่อกี้วันก็ได้ไปในอำเภอแกน่าจะมีทุนการศึกษาเราในไปเป็นเนื้อเป็นโต เอาให้นายพูนนะ ออกไปประกาศว่าใครที่มีความสามารถตอบปริศนาธรรมของเราได้การมัดตราสังก็มัดด้วยอะไรและมัดไว้เพื่ออะไรใครตอบได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาวีนาครองพระมหานครอุเจนีไปลูกไปพักผ่อน ฝากด้วยนะพี่พูนนะ ฝากประกาศให้หาคนดีๆที่มีธรรมะมาให้น้องด้วยใช่ลูกนะ แม่ก็อยากจะหิ้วหลานเต็มทีแล้วเพคะเสด็จแม่มาทางนี้ลูก นะปูนนะ ไปเป่าประกาศได้ดีแล้วอย่าไปแอบหากงหากิ๊กอีกอะ ไม่พระเจ้ากากราบกระหม่อมไม่ไปน้อยไม่บ้ากงหากิ๊ก แต่ว่าคนที่มากับกราบกระหม่อมในวันนี้เห็นแรงไว้ ออกจากเดินนายโตดูจริงใครเนี่ยแรงหรือว่าก็ เชื่อแน่จะเคยมากับกราบกระหม่อม เออฝากด้วยนะพระเจ้ากากราบกระหม่อมทูลลาเลย เอาเบี้ยเลี้ยงไหมอ่ะโอ้โหนี่พระเจ้าข้าเบี้ยเลี้ยงเราถามเฉยๆไม่ได้จะให้โอ้ งอพระจอมวังแจ้งความ ว่าลูกนี้ตามตรงคิด แล้วน้อยยิ่งคิดวีนา ลูกแม่รอคนดี เมื่อพระจอมวังแจ้งความไปตามกิจให้พระธิดารอคนดีที่จะมากรุงเยอะ คนขึ้นจีว่าเมื่อได้ผูกใครตอบทุกวาดผูกเพื่ออะไรผูกตรงไหนสำคัญคนนั้นจะได้วิวา อ่า การนี้แหละ คนเทวา อาตอบจิตนาธรรมขององค์ราชาโกศลได้จะได้พิเศษสมรสกับพระธิดาวีนาว่าชั่วยังไม่ไม่รู้นี่นะ ประกาศต่างว่าชั่ว วันกู อาปิวิไปอาปิวิว่าก็ว่าชั่วจะกันว่า น้อยปีวีไม่ว่าชั่วน้อยมาแล้วกู เลิกเลิก เลิกเลิกเลิก เลิก พ่อใหญ่ลูกว่าเร่งใจกู ตุยน้ำมูกใจเลยอ่ะ เราประกาศเราอย่าประกาศเราผู้ใดใครมีบุญมันตุกลอตเตอรี่โดยใบแล้วอันนี้ของฉลากพลัดตุกลาวกที่บกลาน จัดมันดวงดีจริงนี่เราตาตุกสักทีกัน นี่รู้เนี่ยนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ดูนี่ดูจอนี่ก็ว่ายืนเบียร์แล้ว เจ๊อ้อยทำไมเห็นเป็นตัวอย่างนี่ดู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 นี่ ก็ว่ายืนเบียร์ กูมาตึงกวดเลยจอนี่เลยกูเพิ่งเข้าใจก็ว่ายืนเบียร์ พ่อแม่พี่น้องหน้าโรงนั่งเจ้าว่านี้เราไปประกาศโฆษณากันอย่าไปกันปลอบเราเราเล่กันไปว่า พ่อแม่พี่น้องหน้าโรงนั่งใต้กว้างในปูนเล่ก็แจ้งปรับมือที่กระป้อม เฮ้ ยังไล่คนเลย พิธีกลับเลยไหม พิธีกลับแล้วยังครับ ยังไม่กลับเลยใจไม่เอาเบียร์ไหมครับอ๋อ จามตกจัดกว่าป้า โอ้ โอ้ โอ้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  แล้วเดี๋ยวเที่ยงนี้ได้กินแม่ครัวทำกับข้าวกินดี พี่โอ้ยรางวัลนำใจมาหนึ่งพันแล้วเที่ยงขึ้นนั่งวิ่ง นี่จังหวะ เอาหมายจะเคยเอาหมายก็อร่อ แล้วแล้วว่าป้าเสียงขึ้นตึงดาวว่าถึงเลยกู โอ้ นายผู้นออกมาโฆษณาโฆษณาเรื่องพระธิดาวีนา ใครมาตอบปริศนาธรรม ตอบปริศนาธรรมได้จะได้อภิเษกสมรส จะได้จดทะเบียนขึ้นครองวัง ด้วยใจวังจะได้เป็นองค์ราชา โอ้ว่าเบียร์นี่นึกว่าเบียร์ นายพูนออกมาโฆษณาเรื่องพระธิดา วีนา พ่อแม่พี่น้องนะน้องนั่งจะรู้สึกว่ามีความทุ่มที่ในอารมณ์ยกขึ้นเต้นได้เลยครับ แต่ถ้าว่าเต้นก็น่าเต้นไม่มั่งแต่ไม่เลยเลยก้องยันอยู่ต่างเพศ นายพูนออกหน้านอกวัง ด้วยใจวังมาโฆษณา องค์ราชา โกศล มีปริศนาธรรมการมัดตราจังมัดด้วยอะไรมัดไปเพื่ออะไร หากใครตอบได้จะได้เป็นองค์ราชา องค์พระธิดา มีชื่อที่โฉมงดงาม พี่น้องก็ตาม เป็นองค์ราชา ใครตอบปริศนาได้เป็นองค์ราชา นายพูนออกมาโฆษณา พูนออกมาโฆษณา เดินทางเร็วไว นายพูนก็ออกมาโฆษณาเก้รถก็มา ตามเร็วไว ออกจากเมืองตรังที่ช่อง ด้วยใจคงกับพี่เวียนคนหญิงด้วย เดินทางไกลรีบเร่งเร็วไว ด้วยความข้องใจและมาโฆษณา คืนนี้นายพูนเดินทางมา เดินทางมาเร็วไว มาถึงที่แยกป่าเวเออไม่จ่ายแล้วหมดแล้วเว้ยกันแยกป่าเวนี่ไม่จ่ายแล้ว ก็จังเลย เอากูโทรศัพท์ นายพูนโทรฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับอย่างตึงเออ เจ้าสั่งได้แล้วปักละ โอ้ ตอนนี้คนแก่ตึงฐานะแล้ว โอ้ ถอยหลัง ถอยหลัง นายพูนถอย หลัง ลงเข้าแล้วไปตาหนาแล้วรีบกลับหัวรถเร็วไว กลับมาแล้ว เห็นแล้วไปที่เหตุใจยานายปูนเลี้ยวขวาก้าวมาเร็วไว ฮัลโหล อ๋อครับครับวิเวียนครับผม นี่วิเวียนนี่ปีทุวิทนี่เต้นนี่เป็นวันอนุบางย้ำเลยรับนั่ง กับกับเนี่ยแกตึงแล้ว ลงแล้วใจไปตาหนาแล้ว กับกับไกลไหมพี่ อ๋อไม่ไกลเหรอ พี่เวียนบอกว่าก้าวมาไม่ไกล นายพูดขับรถไป ด้วยใจมุ่งหวัง กลับไป กลับไป ด้วยใจมุ่งหวังไอ้ยักษ์แกว่าไม่ไกลแล้วก้าวมาแกถึงดาวอังคารเลย ไม่ต่อใจนายพูนขับรถมา พอมาถึงโอ้เห็นไปเนี่ยไปอันเจ้าพนักกิจคุณปอตวนมีเส้นอันนี้ผมคุณนั่งก็ทำความเคารพจิตดวงวิญญาณพอแล้วให้พอไปสู้ช่วงตะวันจันฟ้าพอนะลูกหลานอยู่ข้างหลังจะจ้างถึงคุณงามความดี นายพูนเข้ามา ในงานเร็วไว ด้วยความยิ่งใหญ่ของศาลเจ้าภาพ มาถึงพบกับปีตาวี พี่ชายคนโตเรียกว่าแกจบปวชโด กินเหล้าเล่นไพ่ แกจบ จะไม่ก่อนแกมากับแม่จึงว่ามาจากอันเยยอ่าหนังรถจ้องแต้วคนปากทางกวนหน้าไปลงละแม่นู้ ซึ่งรถที่เก้านี้อาทิตย์ละเที่ยวยังว่า แต่ร้อยไอ้ปีที่คนนี้อยู่หาดใหญ่หลังที่เมียแกยังลุย เล่ลูกวันนั้นเล่นลูกโรบหลังหน้าตาดีเล่นนิ่มๆนี่เมียตอนนี้เมียในตั้งกัดเปิดบอกไม่จ่ายโต๊ะว่าโลกคนไหนโลกคนไหน เมียเอาไปไหนไม่จึกแล้วโลกก็พุทธมาที่คนที่คนอันเรียกว่าเดินเดินในนู้เหยียบพ่อ เอาลาวโลกลาวกันเลย สวัสดีครับคุณปีตาวี ผมไม่ใจรีบ ที่ไปไหน นายผู้นั่งลงวันตาทันใดคนชีวิตใจใหญ่ ใจใหญ่หนักแล้ว ชีวิตคนนี้แหละใจดีน่ารัก นายพูนก็รับรักกับตานเทียนนักหน้า ลูกกัญชา อย่างเดียวใช่ปันทางประเทศเรียกว่าปลูกแล้วโลเทียเบิ้ล บอกเราปลูกกัญชาปันทางประเทศโลเทียเบิ้ลแต่ว่านี่นี่ปีดูดูดูเอามาแบ่งสักถึงกำดิ นายพูนวันตาคุณพี่ทวีปเร็วไว ก็ที่ต้องลูกของคุณพอทวนคือผีนิวรณ์เจ้าของทวนทุเรียนนี่คนนี้เจ๊อ้อยเลยก็แต่คุณเป็นอย่างรุ่ง ที่นำรางวัลมาให้กำลังใจนายนั่งนึ่งพันบาท แต่ว่านายนั่งเราเล่นแล้วพี่น้องคนอื่นๆไม่ก็จะง่ายนะว่าพี่อ้อยตกง่ายเต้นละเล็บ สวัสดี พี่อ้อย เต้าแก่อ้อย คนที่ตามคือพี่ชูวิทย์นี่เต้นหัวหน้าหน่วยบางจำคนนี้คมคำดูลอเทียนนักหน้า พี่เจ้าเวงคนนี้ อ๋อนี่พี่เจ้าเวงได้เสียไอ้ตังคนนู้นพี่นิวรณ์นั้นไม่รู้เคยที่แต่ว่าจังหวัดเจ้าแก่ต้นเรียน อ๋อนี่พี่เจ้าเวงเลยเจ้าอ้อยเจ็กกองเจ็กกองจังหวะพี่วิมา คนที่งาพี่ประทีปมีเต้นคนนี้จัดเจนเป็นปลัดอำเภอ ด้วยความดี ด้วยความรู้ทำให้ตันไปสู้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ นายพูนอวยพร ไม่ นายพูนอวยพรให้พี่ได้อำเภอเร็วไวให้ได้นายอำเภอเป็นนายอำเภอยิ่งใหญ่เป็นผู้ว่าเป็นทุกรุ่งยิ่งขึ้นไปแล้วพี่ประทีปเออ คนที่หกครูดลลายา โรงเรียนนี่ครูดลลายาเนี่ยครูเอครูเอ คนชุดทองน้องเอือน แต่เด็กต้นอยู่โรงเรียนแต่บ้านยังเต้นจังหวัดเต้นยิงใจได้มาต้นโรงเรียนบ้านคลองไม้แดงคน นายพูนวันตาลูกเจ้าภาพทุกคนคืนนี้บุญกุศลให้พบกันเลยนะ นายพูนและนั่งลงวันตา วันตา ไปทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหนังหน้าโรงนั่งคืนนี้นายพูนทุกใจจัง ให้ยิ่งใหญ่เข้ามาที่นี้แหละคุณมีความหมายใจ ถ้าวันตาไปทุกคนที่มาพี่ยาผู้ใหญ่แต่ยาลักษณะพี่ยาพี่สู้ที่มุติกาพี่เควดนารุงเจยพี่จ้องรัตปัน เจยอาทิตย์พี่แต่วันนี้นู้คงพี่เคยไปโรดให้เยละค่ะก็ประคุณกันก็ประคุณด้วย อย่าตั้มหล่อหล่อลุกลุกเที่ยวแต่ปูเจ้าวะ ก็ขอบคุณฐานปลัดประทีป เจ็บตั้มหล่อหล่อลุกลุกขอบคุณเลยกับเออ มือนายกู้ ก็ขอบคุณฐานปลัดประทีปปลัดอำเภอคนนี้ก็เจยเย้ยให้ฐานได้ตำแหน่งที่สูงสูงขึ้นไป ได้ไปเร็วไวไปถึงรั กมลตรี สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนายปูนเข้ามาตรงนี้ก็ดีใจเยอะ นี่คุณมาวันตาด้วยไว้ตะเลิงประเทศชาติไทย ตะวีมีใจ ใจ โย ก็ก็ประคุณสำหรับเจียงปรบมือที่เงียบกริบ เราร้องเพลงกันโนปีแล้วแล้ว จากก้อยก็ไม่ได้กินที่ ร้อยพี่น้องเอออันนี้จะปอแปงเดี๋ยวมาทำจากก้อยเจ็ดสิบรอบ นมก้นเดี๋ยวเอามาจิ้มจากก้อยก้นมาจ้องรถเจนเลย นายนั่งอดแต่ว่า แต่ไม่เคยตั้มมังบัวกูลงใจกูอยากจะก้อยอ๋อ งอนายปูนออกมากดนะตัวทุกที เจ้าตานี่มีรับสั่ง นี่ที่เราจากวังเยอะ ออกก้าวโคตรนาตัวเวียงใจออกตั้งค่าไทยผู้นาย งอตั้งค่าไทยผู้นาย แล้วกระป๋องนั้นตรงครับ จะว่านิยายให้ท่านฟัง จะว่านิยาย แล้วให้ท่านฟัง